สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวัน ศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมนะ ก็ ทุกอย่างยังก็เตะกันเหมือนเดิมนะ มีฟุตบอลให้ดูนะครับผมถึงแม้มันจะช่วงปีใหม่ก็ตามนะครับผมก็โอเคเราไป ฟัง บทสัมภาษณ์นะครับ ก็เป็นเกมนะครับที่เชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับผมเป็นเกมที่สำคัญต่อทั้งสองทีมนะครับผมว่านะนะครับผมทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่ามันมีผล ในเรื่องการลุ้นแชมป์หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ ต้องติดตามกันนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมคู่ของเราเนี่ยเตะวันอาทิตย์เลยนะครับ เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับผมหรือว่า ถือว่าเป็นคู่สุดท้ายของสัปดาห์นั้นเลยนะครับผมนะก็ทุกๆคู่เขาเตะกันไปหมดแล้วนะครับมันก็เหลือเชลซีกับลิเวอร์พูลเตะคู่สุดท้ายนะครับผม วันอาทิตย์ด้วยนะครับ ทุกอย่างคือผลคู่แมนซิตี้รู้ไปแล้วอะไรมาเนี้ยแล้วก็วันอาทิตย์ก็เป็น คิวของเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับผมโอเคเราไปฟังบทสัมภาษณ์นะเพราะว่า วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยาวนิดหนึ่งนะที่ มันมีข่าวนะครับผมมันมีบทสัมภาษณ์มีเรื่องดราม่าของทางโรเมลู ลูคาคูออกมานะครับผม หลายๆคนน่าจะทราบไปแล้วนะครับผมอย่างที่อย่าง แบบช่องอื่นๆอย่างปีเตอร์โบ๊ทเขาก็พูดไปหรือเพจเชลซีต่างๆเขาก็พูดถึงไปแล้วนะครับวันนี้ คือเรามา พูดถึงทูเคิลกันนะครับว่าทูเคิลเขาว่ายังไงนะครับผมในเรื่องที่ลูคาคูไปให้สัมภาษณ์กับสกายอิตาเลียนะครับว่า ก็เหมือนช่วงนั้นเนี่ยคือมันเป็นช่วงสามสัปดาห์ก่อนนะครับเขาว่าแมตต์ลอเขาพูดออกมานะครับผมเขา ได้โพสต์ไว้บอกว่ามัน มันเป็นบทสัมภาษณ์ที่นานแล้วนะครับผมแต่ว่าทางสกายอิตาเลียเขาเพิ่งเอามาเผยแพร่ประมาณนี้นะครับผม คือเขาก็บอกว่าทุกอย่างอาจจะเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นรู้สึกในช่วงนั้นนะคือ ถ้า ถ้าหลายๆคนที่ผมดูใน Twitter อะไรเงี้ยถ้าหลายๆคนเขาคาดการณ์กันนะว่าจะน่าจะเป็นเกมที่เชลซีเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะนะครับน่าจะเป็นหลังเกมนั้นอะนะครับผมนะไอเรื่องบทสัมภาษณ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับโอเค ไปพูดถึงสิ่งที่ทูเคิลเขาแถลงข่าวไว้ก่อนแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมเขาพูดไว้ยาวเหยียดมีแต่ถามเรื่องลูคาคูเลยนะครับสภาพทีมมีเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมพูดถึงนักเตะรายอื่นๆก็นิดเดียวนะ โอเคครับก็ทูเคิลบอกว่า แน่นอนว่าเราไม่ได้ชอบเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมมันบ่งบอกว่า สิ่งที่เราไม่ต้องการน่ะและมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมสิ่งเนี้ยที่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมเราก็ไม่ได้ต้องการที่จะใช้มันเป็นประโยชน์กับเรื่องนี้นะครับว่ากับความเป็นจริงที่มันได้เกิดขึ้นอ่ะความเป็นจริงที่ได้เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันง่ายนะที่เอาประโยคในคำสัมภาษณ์นะครับผมแล้วก็ตัดมาเพื่อมาเป็นหัวข้อข่าว แล้วก็มารู้ทีหลังว่า มันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับผมกับสิ่งที่ลูคาคูได้ให้สัมภาษณ์นะครับผม แล้วก็มีถึงเรื่องเกี่ยวกับว่า เคยนั่งคุยกันบ้างหรือเปล่านะทั้งกับลูคาคูกับทูเคิลเนี่ยเคยนั่งคุยกันไหมกับเรื่องนี้นะทูเคิลบอกว่า ไม่มีเลยนะครับผมแล้วผมก็ไม่รู้สึกว่าเขาไม่ happy กับทีมรู้สึกตรงกันข้ามด้วยซ้ำนะครับผมถ้าคุณมาถามผมตอนเช้าของเมื่อวานผมก็จะบอกว่าผมรู้สึกตรงกันข้ามนะเมื่ออย่าง อย่างคือมันมีประเด็นตรงนี้ออกมาช่วงเมื่อวานอะไรเงี้ยนะครับผม นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจมากนะครับผมแต่ผมคิดว่า คุณถามผมผิดนะ ถ้าถามผมอะถ้าถามตัวทูเคิลคือนักข่าวบอกบอกนักข่าวว่าถ้าถ้าตัวคุณมาถามตัวทูเคิลเนี่ยมันผิดนะมันไม่คือตัวทูเคิลเองไม่รู้จะตอบยังไงอะนะครับผมแน่นอนว่ามีเรื่องบางอย่างที่จะต้องมีการพูดคุยแต่ว่าไม่ใช่เป็นการพูดคุยต่อสาธารณะแบบนี้ต้องคุยกันในเบื้องหลังมากกว่านะครับ ก็เรื่องภายในก็ ผมคิดว่าเรื่องอ่า การ เรื่องแผนหรืออะไรเงี้ยวิธีการเล่นอะไรต่างๆที่ทูเอ่อที่ลูคาคูเขาพูดมาที่แบบตอนนั้นน่ะนะครับผมที่ คือเรื่องวิธีการอะไรอย่างเงี้ยเลือกระบบของทูเคิลอาจจะ ไม่เหมือนตอนที่เขาเล่นกับอินเตอร์อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ แต่เขาบอกว่าเขาเป็นมืออาชีพเขาก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผมแต่เหมือนกับว่าเขาเหมือน คำสัมภาษณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องอินเตอร์ เหมือนกับว่าเขาแคร์ความรู้สึกแฟนบอลอะว่าแบบ คือสักวันเขาอยากจะกลับไป นะครับกลับไปอินเตอร์นะครับผมนะในช่วงที่เขาอายุ กำลังที่แบบสามารถช่วยทีมลุ้นแชมป์ได้นะครับผมนะเขาเขาพูดอย่างนี้นะครับโอเคก็ข้ามไปในเรื่องตรงนั้นครับหลายๆคนน่าจะทราบกันแล้วนะครับ แล้วก็ทูเคิลเขาก็บอกต่อนะครับว่าคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องที่เขาจะกลับอินเตอร์ตามที่ประเด็นที่ผมพูดไว้ตะเกียนะครับผมทูเคิลบอกว่า อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับผมนี่คือมันเป็นสิ่งที่คุณได้อ่านกันนะครับเรื่องที่ทุกๆคนได้อ่านกันตัวผมเองเนี่ยไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องง่ายมากเลยโดยทั่วไปที่จะตัดเอาคำสัมภาษณ์นำมาเขียนเป็นหัวข้อข่าวเพื่อให้เป็นจุดสนใจเพื่อให้คนมาคลิกดูข่าวเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากบทสัมภาษณ์ นะครับที่ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับผมหาเป็นคำสัมภาษณ์จากคนที่ได้รับความสนใจและเป็นผู้เล่นคนสำคัญในทีมนั้นๆอย่างอ่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างกรณีเนี่ยอย่างลัวคู่อย่างเงี้ยครับตัวทูเคิลบอกว่าเขาเข้าใจครับเข้าใจกระบวนการทั้งหมดและนั่นเป็นเหตุผลที่มันทำให้เป็นกระแสมากเป็นพิเศษนะครับผมแต่เราก็ ไม่ได้อ่านแค่พาดหัวข่าวบางทีเราจะต้องใช้เราแต่เราไม่ได้อ่านเพียงเฉพาะแค่หัวข้อข่าวเท่านั้นนะครับ นั่นเป็น คือเราบางทีเนี่ยเราจะใช้ เวลาพยายามเข้าใจความรู้ความเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะมันไม่ได้สะท้อนถึงการทำงานในแต่ละวันของเราเลยนะครับ และมันก็ไม่ได้สะท้อนทัศนคติสิ่งที่นักเตะเขาคิดด้วยในแต่ละวันของเขา พฤติกรรมที่เขาแสดงออกนะครับคือลูคาคูอ่ะ เป็นยังไงมันไม่ได้สะท้อนถึงเรื่องนั้นเลยนะครับ แต่คุณต้องไปถามเขานะอ่าเรื่องนี้ครับเรื่องเรื่องที่ไอ้เรื่องอินเตอร์เนี่ยกับอินเตอร์แหละคือต้องคือเหมือนทูเคิลบอกให้นักข่าวไปถามตัวลูคาคูเองนะครับ แต่ เพราะว่าทางทูเคิลเขาบอกว่าผมช่วยคุณมากกว่านี้ไม่ได้เพราะ ตัวทูเคิลเนี่ยเขายังประหลาดใจอยู่ยังแปลกใจอยู่นะครับยังเซอร์ไพรส์อยู่อะไรเงี้ยนะครับผมกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องสภาพทีมสักทีนะครับทูเคิลบอกว่า ชีเวลได้รับเข้าเข้ารับการผ่าตัดแล้วคือวันเนี้ยคือทางเว็บไซต์สโมสรเขาลงไว้อย่างเป็นทางการแล้วว่าเบนชีเวลเขาผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมแล้วก็ทีนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการฟื้นฟูนะครับผมการรักษาอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ทูเคิลเขาพูดติดตลกนิดนึงนะเขาบอกว่าแบบ เหมือนแสดงความยินดีเบนชีเวลล่วงหน้าเลยที่ฤดูกาลนี้ของเขาจบลงแล้วคือเหมือนได้พักก่อนเพื่อนนะ <laughs> ประมาณเนี้ยนะครับแต่เพื่อนแต่เพื่อนร่วมทีมยังยังยังต้องแบบ ยังต้องลงเล่นกับทีมกับทีมในซีซั่นนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับคือเหมือนเบนชีเวลได้พักร้อนไปเลยแต่ ผมว่าตัวนักเตะเองก็ไม่ชอบแบบนี้แล้วกันนะครับคือแบบ มีอาการบาดเจ็บอย่างเงี้ยแล้วมันช่วยทีมอะไรไม่ได้คือตัวนักเตะก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ลิสเจมนะครับผมก็เจ็บแฮมสตริงครับบริเวณกล้ามเนื้อนะแล้วก็ต้องใช้เวลาในการตรวจอีกทีก็คือต้องสแกนกันอีกทีนะครับผมเพราะว่า ภาพจากผลการสแกนเนี่ยมันดีกว่าครับเราต้องรอนิดหนึ่งรอสักระยะหนึ่งเพื่อจะได้ชัดเจนว่าอาการเขาหนักขนาดไหนนะครับทูเขาพูดอย่างนี้นะครับแล้วก็เราจะทราบรายละเอียดมากขึ้นในวันนี้ก็เดี๋ยวคือหลังบทสัมภาษณ์มันก็น่าจะมีอะไรออกมาอย่างพวกบรรดานิซ่าคิงเซล่าอดัมนิวสันที่เกี่ยวกับที่เป็นนักข่าวของฟุตบอลลอนดอนอะนะครับผมไม่ตามคนเนี้ยนะครับผมแล้วก็ทางแมตต์ลอหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นสายข่าวเชลซีเดี๋ยวก็น่าจะรายงานออกมานะครับผมในเรื่องเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของริสเจมส์นะ แล้วก็ถามต่อครับเรื่องคูลูคาคูอีกเหมือนเดิมนะครับผมทูเคิล ก็บอกว่า มันอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนน่าสนใจจริงๆครับในเรื่องนี้แต่ผมคิดว่า มันก็น่าสนใจอยู่ดีอะนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องเนี้ยนะครับผมก็พาดหัวข่าวประเภทนี้มันก็ คุณไม่สามารถเอาชนะได้หรอกครับถ้าคุณไม่ยอม กล่าวเรื่องนี้บนสื่อนะครับเขาพูดถึงอะไรแบบเรื่องการขายข่าวอะประมาณนี้เลยนะครับคือแบบ ทูเคิลเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ลงข่าวแบบเนี้ยคุณก็จะขายไม่ได้คุณวันนั้นคุณก็จะไม่มีคนเข้ามาอ่านอะไรเยอะแยะประมาณเนี้ยนะครับผม เพราะว่านี่คือโลกปัจจุบันนะครับทุกสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันจะถูกเปิดเผยต่อที่สาธารณะอยู่แล้วนะครับผมหากเป็นผู้เล่น เป็นคีย์สำคัญอะไรมาเนี่ยคนเป็นผู้เล่นดังอ่ะนะครับคุณเป็นนักเป็นนักเตะมีชื่อเสียงอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมอย่างลูคาคูเขาเป็นผู้เล่นมีที่มีประสบการณ์และเขาก็ควรรู้ว่ามันมีค่าแค่ไหนเมื่อเขาพูดออกมาด้วยประโยชน์นี้ประโยคแบบเนี้ยนะครับ บางทีมันอาจจะง่ายนะที่จะจัดการเรื่องแบบนี้นะครับแน่นอนว่าเหมือนกับทุกๆสิ่งนะครับการฝึกซ้อมมันก็ง่ายนะครับผมการแถลงข่าวเนี่ยมันก็จะง่าย นะครับผมเมื่อคือทั้งการฝึกซ้อมแบบบรรยากาศในสนามซ้อมของทีมหรือ งานแถลงข่าวของโค้ชเองเนี่ยมันจะง่ายก็ก็ต่อเมื่อ คุณเก็บชัยชนะนัดแล้วมีผลงานที่ดีอ่ะ แฟนเชลซีเรายกตัวอย่างอย่างเป๊ป กัวเดียโอล่าเนี่ย คือเวลาเขาจะสัมภาษณ์ทีทุกอย่างมันก็ดูดูสวยหรูดูเรียบง่ายดูแบบเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะว่าฟอร์มของทีมมันชนะสิบเกมรวดอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีข่าวแบบเนี่ย เสียเสียหายหายส่วน ข่าวที่มันเป็นด้านลบกับทีมอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะไม่มีเกิดขึ้น นะครับสังเกตง่ายๆแค่นี้เองเลยนะครับ แล้วก็ มันก็จะเป็นเรื่องง่ายนะครับผมในการจัดการเรื่องแบบนี้เพราะว่ามันก็เป็นแค่เสียง ล่ำเสียวเสียงลือหรือเป็นเสียงเหมือนเดิมอ่ะแบบนะเป็นคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเดิมนะครับในเรื่องแบบนี้นะ แล้วก็เรื่องแมนซิตี้ที่หลังจาก ฟอร์มเขานะครับผมแล้วก็ช่วงหลังนี่เก็บชัยชนะได้รัวๆมันก็เหมือนกับว่าเหมือนปิดเส้นทางกับทีมลุ้นแชมป์ทีมอื่นนะประมาณเนี้ยคือเหมือนแมนซิตี้แทบจะ ลอยลำนะครับผมเหมือนจะทำให้ทีมลุ้นแชมป์อย่างเชลซีหรือลิเวอร์พูลมันหมดไปนะครับผมทูเคิลบอกว่า ไม่รู้นะครับผมว่ามัน เพราะว่าพวกเราเนี่ย ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับผมทำไมเราต้องหยุดการแข่งขันในระหว่างการแข่งขันแบบนี้ด้วยนะครับนั่นเป็นความคิดแรกของผมที่เกี่ยวกับคำถามนี้นะครับผมคือเหมือนแบบว่าเราจะท้อหรือเราจะหยุด ไม่สู้ต่ออะไรประมาณนี้กลางคันทำไมในเมื่อมันยังดำเนินต่อไปอ่ะลีกมันยังไม่ปิดนะครับลีกยังดำเนินต่อไปอะไรประมาณนี้คือทูเคิลเขาสื่อประมาณนี้นะ แล้วก็เขาบอกว่า อีกความคิดนึงเนี่ยเราก็ไม่ควรจะมาคิดเรื่องแบบนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่า สิ่งที่เรา พูดกับทีมในวันนี้แล้ววิธีการเข้าหาทีมในวันนี้นะมัน คือมัน มันอาจจะ ทำให้คุณคิดมากนะครับผม แบบเวลาประชุมทีมหรืออะไรแบบเนี้ย มันอาจจะทำให้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ตัวทูเคิลเองเขารู้ครับว่านักข่าวเขาแคร์เรื่องแบบนี้นะครับผมชอบถามอะไรมาเนี่ยแต่ตัวทูเคิลเองบอกว่าเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยครับมันเป็นเหตุผลที่ว่า ตัวเขาเองต้องเผชิญกับคำถามแบบนี้ในงานแถลงข่าว เขาก็ตัวทูเคิลเองเขาบอกว่าผมก็จะ พยายามทำตัวให้ smart อ่ะให้ให้มันฉลาดเนี่ยเฉลียวฉลาดหน่อยเพื่อ แม้ว่า ขออภัยนะคือแม้ว่า มันจะหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้หรือหาคำตอบที่ดีกับคำถามนี้นะครับผมนะหาคำตอบที่ดีได้กับคำถามแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับบิลลี่กิลมอร์นะที่ จะ ดึงตัวกลับมาไหมอะไรเงี้ยพิจารณาเรื่องด้วยหรือเปล่านะครับผมทูเคิลบอกว่า พูดตามตรงนะครับผมผมยังไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาคิดในระหว่างที่มีเกมการแข่งขันแบบนี้นะครับเราไม่ได้มีเวลาตลอดทั้งสัปดาห์ที่จะมานั่งหารือกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับดังนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะจำเป็นก็ได้นะครับจำเป็นที่จะต้องทำหรือมาพูดคุยหลังเกมกับลิเวอร์พูลทันทีประมาณนี้คือจบเกมลิเวอร์พูลก็อาจจะมานั่งพูดคุยกันในเรื่องแบบนี้นะครับ เอ่อ ยังผมผมยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรและยังไม่ได้มีความคิดที่ชัดเจนในตอนนี้นะครับผมเสริมเรื่อง ในเรื่องของกิลมอร์นะครับกลับมาที่ลูกาคูเหมือนเดิมครับแต่อันนี้คือโยงไปเรื่องประเด็นเกี่ยวกับห้องแต่งตัวกับสปิริตในทีมอ่ะเนี่ยมีข่าวแบบนี้ออกมามันจะเป็นยังไงบ้างนะทูเคิลบอกว่า มันเป็นคำถามที่คู่กันเลยครับ ทั้งเรื่องลูกาคูแล้วก็เรื่องสภาพ บรรยากาศห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยนะครับ ห้องแต่งตัวบางทีมันก็ ไม่จำเป็นต้องบอกรักกันทุกวันก็ได้ครับคือทูเคิลบอกพูดแบบเนี้ยนะครับ ไม่ต้องสามัคคีกันเสมอไปก็ได้แบบที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะครับบางทีเราก็ อาจจะไม่ลงรอยกันบ้างในเรื่องที่มันมีขอบเขตบางอย่างนะครับมีกรอบอะไรที่แบบมีกฎระเบียบอะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าวิธีการเล่นหรือการลงไปซ้อมแผนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ กับทางลัวคูเองเนี่ย ทูเคิลคิดว่าไม่มีใครในในเอาเป็นว่าออฟฟิศหรือในตึกของเชลซีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม รู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขกับทีมนะครับมันทำให้เราประหลาดใจมากเกี่ยว ข้อความที่ ได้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 ปรากฏขึ้นนะครับข้อความเหล่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องตรวจสอบให้ดีก่อนเพราะผมไม่เห็นเหตุผลที่จะเป็นแบบนี้เลยคือเหตุผลที่ว่าแบบตัวนักเตะไม่ค่อย happy กับทีมประมาณนี้ไม่ให้ไม่ค่อย happy กับ เชลซีณเวลานั้นนะครับ เอ่อนี่คือทั้งหมดที่ผมสามารถพูดได้นะครับแล้วเราก็ต้องมาดูกันว่าลูคาคูจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องสปิริตของทีมนะครับผมทูเคิลบอกว่า อ่าคือแบบช่วงเวลาเนี่ยคือเชลซีก็เจอแต่เรื่องแบบ มันยากลำบากนะแบบเรื่องที่แบบ อาจจะเจออะไรไม่ดีฟอร์มไม่ค่อยดีเจอนู่นเจอนี่มรสุมเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับทูเคิลบอกว่า คือต้องบอกตามตรงว่ามันน่าผิดหวังมากนะครับรู้สึกโกรธเหมือนกันนะครับผมตัวทูเคิลเองก็โกรธกับสถานการณ์ที่ ผลการตัดสินของผู้ตัดสินมันเป็นที่ออกอย่างที่ออกมาคือไอ้ลูกคือใน Twitter พอหลังเกมเนี่ยคือหลังจากนั่นสักระยะหนึ่งนะครับผมผมไปเปิดเจอพอดีไอ้ลูกที่หลายๆคนที่ผมพูดที่ลูก ที่ผมได้พูดไปในช่วง BeforeTheMatch ที่บอกว่าน่าเสียดายที่ ลูกอ่าคารามาสันโอดอยเปิดไม่ผ่านไม่ผ่าน น่าจะเป็นเวลแมนนะนะครับผมกองหลังของไบรตันอ่ะ กลายเป็นว่าพอมาดูภาพช้าหลังหลังโกของไบรตันอ่ะ กลายเป็นว่า โอดอยเปิดแล้วไปติดแขนข้างซ้ายเขาครับไปติดแขนเฉยเลยอ่ะ ถ้า ถ้าได้ดู วี เอ อาร์ หรือว่าแบบ กรรมการได้เห็นจังหวะเนี่ยผมว่าจุดโทษทันทีครับมันเหมือน ตัวเวลแมนเองอ่ะเขา เขาไม่ทันแล้วอ่ะเหมือนแบบเปิดมันก็ผ่านเขาอ่ะแต่ทีนี้มันติดแขนแขนเขาลงต่ำพอดีอ่ะ นะครับผมแล้วก็ทำเป็นเนียนเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่มีการแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษอะไรประมาณเนี้ยนะครับโอ้โหก็เลยแบบ คือมัน มันแบบมันโชคร้ายจริงๆอะนะครับนะในในในเหตุการณ์ในที่เกิดขึ้นในเกมวัน ช่วงวันพุธอ่ะนะครับเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ ตัวทูเองเขาบอกว่ารู้สึกว่าทีมเนี่ยทุ่มเทลงไปเยอะนะครับผมแบบ ใช้ใช้คล้ายๆแบบคือ ความเออใส่ไปเต็มที่อ่ะเล่นอย่างเต็มที่แล้วนะครับผม เราเหมือนบีบน้ำมะนาว บีบแล้วบีบเล่านะครับผมซ้ำไปซ้ำมาอยู่งั้นอ่ะ แล้วเราหวังว่าแบบเหมือนจะได้น้ำมันอ่าขออภัยครับได้ผลน้ำผลไม้สดๆออกมานะครับมันยากนะครับคือพูดเปรียบเปยนะครับผม เรามีความทะเยอทะยานมากเพราะว่า มันเป็นเรื่องยากครับกับทีมที่ได้รับผลผลที่เกิดแบบเนี้ยนะครับ และอยู่และทำให้ทีมอยู่ในทิศทางที่โพส แบบในมุมบวกอะประมาณเนี้ยในด้านดีอะนะครับผม แล้วก็ เอ่อเรารู้ว่าเราอะทำอะไรได้บ้างแล้วก็เล่นได้ดีกว่านี้นะครับ ทุกคนตระหนักดีครับทุกคนพยายามอย่างหนักแล้วครับมันไม่ใช่แค่ว่าเหมือนคลิกเมาส์ครั้งเดียวนะครับผมไม่ใช่แบบนั้นเลยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับ ตอนเนี้ย ที่ผ่านไปเนี่ย นะครับเรามีสามเกมที่เล่นในบ้านแล้วก็ เสียประตูท้ายเกมตลอดเลยเสียประตูตีเสมอ นะครับ ซึ่งเราครองสถิติทั้งหมดแต่เกมที่แล้วผมว่าไม่ครองนะครับสิ่งที่ทูเคิลพูดว่าแบบคือเรา เหนือกว่าในเรื่องสถิติอะไรต่างๆไอ้เกมที่แล้วไม่ใช่ครับอย่างที่ผมพูดอย่างที่ผมได้ให้ดูไปใน stat ของเกมเชลซีกับไบรตันในนัดที่แล้วที่ ช่วง after the match อะที่ผมให้ดู stat ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะนะครับ แล้วก็ ซึ่งเรามีโอกาสที่ดีอย่างได้เห็นได้ชัด และเราโชคไม่ดีอย่าง แบบ มันสุดๆอะอย่างหมดจดเลยอะที่เราดวงไม่ดีที่ เราโชคไม่ดีที่ชนะไม่ได้อะไรประมาณนี้คือทำแต้มหมด ไอ้ ไอ้แปดแต้มที่มันห่างจากแมนซิตี้ผมก็เลยไปเช็คดูสิ่งที่เชลซีเจอไปช่วงหลังๆอ่ะ นั่นแหละครับไอ้แปดคะแนนที่เชลซี drop ไปก็คือแต้มห่างกับแมนซิตี้นั่นแหละครับที่นั่นแหละ ที่เสมอไปอ่ะนะครับผมถ้าเกมพวกนั้นมันชนะได้หมดอ่ะตอนนี้เชลซีแต้มเท่าแมนซิตี้แล้วนะถ้าแบบแข่งเท่ากันแต้มเท่าครับ อ่าแต้มเท่าเลยนะครับเท่ากับเท่ากับแมนซิตี้อ่ะนะครับ โอเคนี่ก็เป็นทั้งหมดนะสำหรับช่วง แถลงข่าวของโทมัสทูเคิลนะครับใน วันนี้นะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดครับ WhoScored เขาใส่มาเชลซีก็ คืออย่างต่ำๆนะครับที่ไม่มีเลยก็คือลีสเจมเบนชีเวลส่วนข้างล่างที่เขียนนะครับผมติโมแวนเนอร์รูเบนลอตตัสชีคไคฮาวเวสแล้วก็เตียโกซิวาวันนี้นะครับคือภาพทวิตเตอร์เขาเผยออกมานะครับผมก็ไคฮาวเวสกลับมาซ้อมติโมแวนเนอร์กลับมาซ้อมเตียโกซิวากลับมาซ้อมแต่อันเลาะส่วนในรายของลอฟตัสชีคอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับผมแต่ผมแต่ผมได้เห็นภาพก็คือซิลวา ไคฮาวเวสแล้วก็ติโมแวนเนอร์กลับมาซ้อมกับทีมในวันนี้นะครับ แล้วก็เราแข่งวันอาทิตย์ด้วยก็พรุ่งนี้ยังมีเวลาอีกวันหนึ่งที่จะประเมินอีกทีว่านักเตะพวกนี้ลงได้หรือเปล่านะครับก็คือเอาเป็นว่าในกรณีลงได้ก่อนละกันนะครับผมผมคิดว่าอ่ะเมนดี้ผู้รักษาประตูแนวรับก็คงเป็นลูดิเกอร์เตโกซิวาแล้วก็เทโวชาโลบาแล้วก็อัสปิลิกเวต้าผมว่าจะไปเล่นวิงแบ็กขวานะครับ ส่วนวิงแบ็กซ้ายอาจจะเป็นมาร์กอสลองโซ่ลงต่อนะครับส่วนตรงกลางเนี่ย ถ้า ถ้าเลือกนะครับผมอยากให้กองเต้กับโควาซิชลงมากกว่านะครับนะหรือจะใส่แบบสาม ห้า สองก็ได้นะครับเป็นไคฮาแวสกับลูคาคูเล่นหน้าสองคนไปเลยก็ได้นะครับก็เติมโควาซิชจอร์จินโญ่กองเต้ก็เป็นไปได้นะครับคือยัดกลางมาสามคนเลยนะครับผมแล้วก็หน้าเป้าเป็นฮาแวสกับลูคาคูเล่นกันไปนะครับ น่าจะ work เพราะว่า WhoScored เขาให้มาคือเมาส์ซีเยนแล้วก็ฮาแวสนะครับแต่ส่วนตัวผมนะก็คือสาม ห้า สองจะดีกว่านะครับผมถ้า ไม่อยากจะเพียงพล้ำต่อลิเวอร์พูลนะครับ ก็ต้องคือตรงกองกลางเนี่ยต้อง ต้อง ระมัดระวังที่สุดอะนะครับ ถ้าใส่มาสามคนไลโควาซิชกองเต้จอร์จินโญ่มันจะเป็นเหมือนเกมกับไบรตันที่ผ่านมาที่เห็นไหมครับคือทาง โควาซิชกับ ทางโควาซิชมันฟอร์มมัน อัพระดับขึ้นมาจากช่วงครึ่งแรกครึ่งแรกกับช่วง ต้นครึ่งหลังมันดู drop ๆไปสำหรับโควาซิชเสียบอลง่ายเลี้ยงบอลไม่ค่อยผ่านเลยนะครับ แล้วก็ทางลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนกับว่าเห็นได้ข่าวว่าเตียโกอาคันทาร่า ลงไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีโควิดติดเพิ่มอีกสองหรือสามคนประมาณเนี่ยนะครับผมเท่าที่ผมเห็นนะนะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลนะก็คือชุดผมว่าน่าจะคล้ายๆตอนเจอกับเลสเตอร์นะครับผมสำหรับ อ่าลิเวอร์พูลนะครับผมอาจจะมาติปอาจจะกลายเป็น โกนาเต้ก็ได้นะแต่แบ็กซ้ายเนี่ยแอนดี้โรเบอร์สันยังลงไม่ได้นะครับก็คือ ไอเกมที่เลื่อนไปมันโชคดีอะที่อ่ามันทำให้ แอนดี้โรเบอร์สันยังต้องติดโทษแบนอีกเกมหนึ่งถ้า ถ้าไอเกมที่เขาถูกเลื่อนมามันแข่งได้เกมเนี่ย โรเบอร์สันจะลงได้นะครับผมเวลาเจอเชลซีแต่ว่าการว่าเกมนั้นเลื่อนแล้วก็ เกมที่สามมันมาลงล็อกกับเชลซีพอดีนะครับผมก็อาจจะ ลดความอันตรายฝั่งซ้ายไปนิดนึงละกันนะครับผมส่วน แนวรุกยัง อาจจะเป็นซาร่าโจต้ามาเน่หรือไม่ก็เฟมิโน่นะเฟมิโน่ซาร่ามาเน่ ก็อาจจะมีนะครับผมแบบให้โรเบโตเฟมิโน่เก็บบอลอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ซาร่ากับมาเน่ก็บุกเข้าไปนะครับ ตรงกลางเฮนโดกับฟาบินโญ่ลงแน่แต่อีกคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะครับออกเลแชมเบอร์เลนหรือเซดูเกต้านะครับเอ้ยนาบีเกต้าขอไปนาบีเกต้า นะครับ ก็ต้องระมัดระวังอ่ะนะครับผมเพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นบอลที่ชอบบอล direct นะครับผมบอลแบบ เมื่ออย่างเฮนเดอร์สันหรือใครก็แล้วแต่หรือฟาบินโญ่หรือฟานไดเนี่ยเขาว่างปุ๊บเนี่ย คือเขาจะมองข้างหน้าเลยจะเปิดไปซ้ายหรือขวาคือมาเน่กับซาร่าเอาไว้เก็บบอลเลยนะครับหรือว่าเปิดไปแล้วให้ซาร่าวิ่งแข่งกับกองหลังคู่แข่งอันนี้สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องนี้เลยครับสำหรับลิเวอร์พูลนะเท่าเท่าที่ผมดูในเกมกับเจอเลสเตอร์นะครับ คือลูกนี้เลย ถ้ารับลึกๆแล้วแบบ อ่ะเรามีโอกาสสวนกลับได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีโอกาสที่จะเอาชนะเขาได้ก็เลสเตอร์ก็ทำได้อะไรแบบเนี้ยก็คือเรา ก็ต้องพยายามอ่ะนะครับผมอย่าน้อยหน้าเลสเตอร์แค่นั้นเองนะครับผมจะชนะไม่ชนะไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเราพยายามแล้วเราทำเต็มที่แล้วมันก็ อ่าถ้าไม่ชนะหรือเสมอหรือแพ้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมนะกับเกมนี้นะครับผมเพราะว่าช่วงหลังอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าเจอกับลิเวอร์พูลช่วงหลังมันชนะไม่ค่อยได้อะนะครับผมหนักไปทาง เสมอกับแพ้นะครับนะประมาณนี้เลยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่หลังๆมันชอบแพ้แพ้คาบ้านเนี่ยเจอลิเวอร์พูลแพ้นะครับแต่กลายเป็นละกลายเป็นว่าไปเยือนที่แอนฟิลด์เนี่ยเล่นดีนะครับเชลซีอ่ะขนาดสิบคนยัง ยังยันเสมอได้นะครับแต่ช่วงนั้นคือตอนเชลซีก็ฟอร์มดีอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้นักเตะก็หายไปเยอะนะครับผมแล้วก็ฟอร์มก็ drop ๆลงด้วยนะครับสำหรับเชลซีก็ต้อง แต่อย่างน้อยเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อ่ะผมว่าอย่างน้อยไม่แพ้จะชนะไหมเนี่ยผมให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จะชนะลิเวอร์พูลนะครับผมให้สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเสมอเนี่ยหกสิบไปเลยนะครับอีกยี่สิบลิเวอร์พูลชนะนะครับผมเชลซีก็ชนะยี่สิบคือเท่าๆกันเลย แต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสเสมอสูงนะครับผมในคู่นี้ก็เอาไว้ว่ากันแล้วกันนะกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมยังไงก็ ติดตามกันนะครับเตะวันอาทิตย์ที่สองมกราคมนะครับเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับวันอาทิตย์นะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพอเดือนมกราค่อยมาลุยกันเรื่อง Transfer Talk นะครับผมไม่ได้หยุดอะไรนะสามเอ็ด หนึ่ง สองวันปีใหม่อะไรก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องนี้นะก็ทำไอ้นี่ต่อไปทำคลิปต่อไปนะครับผมผมกะว่าเดี๋ยว หลังเกมกับลิเวอร์พูลจะเราจะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับนักเตะแต่ละคนอะที่เชลซีมีเอี่ยวบ้างในเดือนมกราคมถึงแม้จะ เซ็นไม่ได้เซ็นมกรานี้หรือจะไปเซ็นซัมเมอร์อะไรก็ตามก็จะมารวบรวมแล้วกันนะว่าเชลซีมีข่าวเชื่อมโยงกับใครบ้างเอามาทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะข่าวล่ำข่าวลืออะไรประมาณนี้นะครับผมให้มาดูกันแล้วก็มันจะได้เป็นอ่ากรอบ หลักๆแบบให้เชลซีให้แฟนเชลซีได้รู้ว่าเอ้ยเชลซีมีข่าวคนนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับให้มันรู้ว่าอ๋อมีนักเตะใครบ้างนะครับผมจะได้ไม่ หลงประเด็นหลงไปว่าเฮ้ยเราจะไปจินตนาการจะสนคนอื่นอะไรหรือเปล่าเนี่ยมัน คือผมจะเอามารวบรวมมาแล้วกันนะครับผมสำหรับ นักเตะที่เชลซีมีสนใจที่จะดึงทั้งมกราแล้วก็ซัมเมอร์นะครับผมก็โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันแล้วสำหรับช่วง BeforeTheMatch นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ